ก็มีเรื่องราวธรรมะน่าสนใจจากพระไตรปิฎก เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวการสนทนาของสุดยอดพระเถระสองรูปนะ ท่านสนทนากันนี่น่าสนใจมาก ทำให้เข้าใกล้สู่การบรรลุธรรมด้วยโอ้สุดยอดเลยนะ ก็พระพุทธองค์ตรัสไว้ในปฐมวัตถุกถาสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กถาวัตถุ10ประการนี้ คือการสนทนาปรารภเรื่องความเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ยินดีในความวิเวกการไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ การปรารภความเพียร สนทนาเรื่องศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากว่าเธอทั้งหลายยึดถือเอากถาวัตถุทั้ง10ประการนี้แล้ว สนทนากันอยู่เป็นประจำเธอทั้งหลาย พึงครอบงำ เดชแม้นของพระจันทร์และพระอาทิตย์ผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ได้ คือพูดง่ายๆว่าการสนทนากถาวัตถุ10อย่าง ที่มีเรื่องศีลสมาธิปัญญาการปรารภความเพียรเป็นต้นเนี่ย ทำให้สามารถบรรลุธรรมได้ แล้วมีฤทธิ์มากกว่าพระจันทร์พระอาทิตย์ได้โอ้สุดยอดนะ ก็ในสมัยพุทธกาล มีพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อพระปุณณมันตานีบุตร เป็นผู้มีชื่อเสียงในด้านธรรมกถึก คือการเทศนา ท่านสามารถเทศสอนให้ผู้ฟังบรรลุธรรมตามกันมากมาย คือเป็นพระนักเทศชื่อดังว่างั้นเถอะนะ สมัยเด็กท่านศึกษาคัมภีร์ของพราหมณ์จนแตกฉานในไตรเพท ไตรเพทนี่ก็คล้ายๆศึกษาพระบาลีของเราเงี้ยนะถ้าศึกษาครบหมดก็ จบเปรียญธรรม9ประโยคคล้ายๆอย่างนั้นนะ เมื่อได้พิจารณาไตรเพทอย่างถี่ถ้วนแล้ว ก็ไม่เห็นโมกขธรรมที่จะเป็นเหตุให้หลุดพ้นได้ท่านบอกว่า ธรรมดาไตรเพทเปรียบเหมือนต้นกล้วยข้างนอกเกลี้ยงเกลา ข้างในหาแก่นสารไม่ได้ อันนี้นี่หนักเลยนะท่านบอกว่าเนื้อหานี่ฟังดูดีแต่พอฟังเข้าจริงๆศึกษาเข้าจริงๆ หาแก่นสารไม่ได้เลยโอ้โหไม่ธรรมดานะ เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะผู้เป็นลุงมาโปรดที่บ้าน โอ้โหนี่ ท่านเป็นหลานของพระอัญญาโกณฑัญญะนี่แหละนะ พระภิกษุสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาของเรานะ ท่านจึงตัดสินใจออกบวชพร้อมกับเพื่อนๆอีก500คน ท่านได้รับโอวาทกถาวัตถุ10จากพระอาจารย์และได้สอนกถาวัตถุ10ประการนี้ต่อต่อกันเรื่อยมา ทำให้สัทธิวิหาริกของท่านที่นำไปประพฤติปฏิบัติตามได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กันหมด เมื่อบรรดาลูกศิษย์ของท่าน เดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ต่างพากันสรรเสริญคุณพระอาจารย์ให้พระพุทธองค์ได้รับรู้ ทำให้พระสารีบุตรซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆปรารถนาจะสนทนาธรรมกับพระปุณณมันตานีบุตร ขนาดพระสารีบุตรนี่ที่เป็นอัครสาวกเบื้องขวานี่อยากจะพบอยากจะเจออยากจะสนทนาด้วยนะ ครั้นพระปุณณมันตานีบุตรเดินทางมาถึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ตามลำพัง แล้วขอโอกาสลาไปนั่งปลีกวิเวกในป่าอันธวัน เมื่อพระสารีบุตรเถระทราบข่าวนั้น จึงรีบติดตามไป และได้สนทนาธรรมกับท่านว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออะไร พระปุณณะตอบว่าประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน อันนี้เป็นภาษาของบัณฑิตนักปราชญ์ที่สนทนากันนะ บางอันนี่อาจจะเข้าใจยากหน่อยแต่เราฟังไว้เป็นอัธยาศัยนะ พระปุณณมันตานีบุตรอธิบายเพิ่มเติมว่า วิสุทธิ7เป็นบันไดก้าวไปสู่นคร คืออมตะมหานิพพานของนักปฏิบัติธรรม จะไปนิพพานได้ต้องอาศัยหลัก7ประการนี้ โดยจะลัดหรือข้ามขั้นตอนก็ไม่ได้ เหมือนพระราชาเสด็จจากเมืองสาวัตถี ไปเมืองสาเกต ด้วยพระราชกรณียกิจเร่งด่วน ต้องใช้รถ7ผลัด จึงจะถึงเมืองสาเกต เวลาที่ตั้งอยู่ในศีลวิสุทธิ พึงเห็นเหมือนเวลาขึ้นรถผลัดที่หนึ่ง เวลาที่ตั้งอยู่ในจิตวิสุทธิเหมือนขึ้นรถผลัดที่สอง เวลาที่ใจตั้งอยู่ในทิฏฐิวิสุทธิ กังขาวิตรณวิสุทธิ มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิญาณทัศนวิสุทธิ ก็เหมือนการเปลี่ยนรถ จากคันที่สองไปขึ้นรถคันที่สาม คันที่สี่คันที่ห้าคันที่หก และคันที่เจ็ดไปตามลำดับ จะบอกว่าประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ วิสุทธิเจ็ด จึงมีความเกื้อกูลกันทั้งหมดเช่นนี้ อันนี้อาจจะฟังเข้าใจยากหน่อยนะแต่เดี๋ยวเราฟังท่านสาธยายให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะ เพราะศีลวิสุทธิ์เป็นประโยชน์แก่จิตวิสุทธิ์จิตวิสุทธิ์เป็นประโยชน์แก่ทิฏฐิวิสุทธิ์ทิฏฐิวิสุทธิ์เป็นประโยชน์แก่กังขาวิตรณวิสุทธิ์ กังขาวิตรณวิสุทธิ์ เป็นประโยชน์แก่มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ์ มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ์เป็นประโยชน์แก่ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ์ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ์เป็นประโยชน์แก่ญาณทัศนวิสุทธิ์ญาณทัศนวิสุทธิ์เป็นประโยชน์แก่ อนุปาทาปรินิพพาน ผู้มีอายุ ผมประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่ออนุปาทาปรินิพพานอย่างนี้แหละ ตรงนี้นี่ถ้าเราพูดแบบง่ายๆก็คือว่ารักษาศีลเพื่อให้กายวาจานี่บริสุทธิ์นะ แล้วก็ปฏิบัติสมาธิให้ใจเนี่ยบริสุทธิ์นะพอใจบริสุทธิ์ก็เกิดปัญญา แทงตลอดไปเรื่อยๆเป็นลดแต่ละผัดไปนะ จนเข้าถึงพระนิพพานเลยนะ พระสารีบุตรได้ฟังเช่นนั้นก็กล่าวชมเชยว่าเป็นลาภของข้าพเจ้าที่ได้ดีแล้วหนอที่ได้พบเห็นได้นั่งใกล้ ท่านผู้เป็นพระธรรมกถึก ฝ่ายพระปุณณมันตานีบุตรถามว่าผู้มีอายุท่านชื่ออะไร และเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายรู้จักท่านว่าอย่างไร พระสารีบุตรตอบว่า ผู้มีอายุผมชื่ออุปติสสะแต่พวกเพื่อนพรหมจรรย์รู้จักผมว่าสารีบุตร พระปุณณมันตานีบุตรนี่ เพิ่งมาสำนักของพระพุทธเจ้าครั้งแรกจริงๆนะเลยไม่เคยเจอกับพระสารีบุตรนะ เมื่อพระปุณณมันตานีบุตรได้ฟังเช่นนั้นจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ผมกำลังพูดอยู่กับท่านผู้เป็นอัครสาวกของพระบรมศาสดา มิได้ทราบเลยว่าท่านชื่อสารีบุตร เป็นบุญญาลาภมากที่ได้พบเห็น ได้นั่งใกล้ท่านพระสารีบุตรผู้มีปัญญาเป็นเลิศ พระเถระทั้งสองรูปได้กล่าวสรรเสริญอนุโมทนา และชื่นชมในภาษิตของกันและกัน อันนี้นี่เหมือนในตำราเลย ท่านบอกงี้ว่า เมื่อไรที่เราเจอผู้เป็นบัณฑิตนี่ ให้เข้าไปหา พอเข้าไปหา ให้เข้าไปนั่งใกล้ พอเข้าไปนั่งใกล้ ให้สอบถามปัญหาธรรม แล้วนำความรู้จากปัญหาธรรมจากความรู้ธรรมของท่านเนี่ย นำไปประพฤติปฏิบัติ โอ้สุดยอดเนาะ